ไปรับหลานแล้วนะคะตอนนี้ ไป ไป นะมี
เดี๋ยวไปรอข้างหน้านะเสือ
มีรถไฟฟ้าก็ไปก่อนนะจ๊ะ
รอข้างหน้านะ
ไป โอ้หญ้าเยอะเขียวมากเลย
แต่มีควายมากินก็ดีไปอย่างนะมันไม่รก
เออ ใช่
ก็แม่เอาโทรศัพท์กับ
อืม ไปรับหลานกัน นี่ก็มารอรับหลาน หลานมินน้อยนะคะ
รถเพื่อรถช้างมานั่นแหละ
อันนี้รถช่างปูกระเบื้อง โอ้ ดูนักเรียนเต็มคันเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาแล้ว
โอ้ นักเรียน
ต้อนรับสู่ช่อง
มาแล้วค่ะพี่น้อง
วันนี้เรามารับ
สิ่งที่เรารอคอยมาถึงแล้ว
ไปดูกันเลย
สาวน้อย น่ารักน่ารักของเรานะ หลานสาวกลับมาแล้ว
ตอนนี้นะคะมาถึงแล้วนะคะ
เขาจะเป็นยังไงบ้างเมื่อเจอเบ๊ะ
เออก็คงจะยิ้มแป้น
เจอแม่ก็ยิ้มแป้น
เนี่ยเราเขาคงน่าจะลุ้นละถึงเนี่ยใครรอรับใครรอรับเนาะ
เออ เขาคงจะลุ้นเลยว่ามีใครมารอรับเขาไหมเนี่ย
ใช่
สามช่องใหญ่เลยฮะนะ รอรับฮะ
ช่องใหญ่เลย
มาแล้วนะทุกคน
มาแล้ว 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 มาแล้ว
มาเลยค่ะ
มาแล้ว ไปแล้ว เบ๊ะไปรับแล้ว เบ๊ะ อุ้ย โอ้ย จะจะยิ้มแหละ ยิ้มใหญ่เลย ยิ้มแหละ ยิ้มใหญ่เลยตอนนี้
เนี่ย
เอ้ย ยิ้มใหญ่เลย สวัสดีคุณครูสวยมากเลย
เอาผ้าห่มมา
โอ้ย ไหว้คุณครูสวย
ผ้าห่มมาอ้า
โอ้
ว
ย ไหว้ป้าแอน สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
แข็ง
อ้าวแล้ว
โอ
เลย
ผ้าห่มอยู่ในกระเป๋าเหร้อ
ย ยิ้มใหญ่เลย
ไม่ป้าผมไม่ได้มาคือ
วันนี้จะนั่งรถคันไหนคะ
เฮ้ย อยู่ในกระเป๋ามั้ง
ดูดิ
ดูดิ
เอ้า
เฮ้ยลืมชมบัตรไม่ได้นะ อู้อยู่นี่
โอ้ย
เออไม่เป็นไรลงไว้ตรงนี้ก็ได้
เอ้ย
อืม
ลืมสมบัติไม่ได้แล้วเนี่ย เออ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีสามคันให้เลือก
ย้ายบ่อยๆนะ
ขึ้นกันไหนลูก
นั่งรถไหนคะ ขึ้นคันไหน
ขึ้นกันไหนลูก
อ่า
โอ
ขึ้นรถเบ๊ะขึ้นรถเบ๊ะ
้ โอ้วันนี้เบ๊ซื้ออะไรมารอด้วยนะ
อุ้ยปะ
ไอศครีมเต็มตู้เลย
อุ้ยเบ๊ะซื้ออะไรมาให้มินน้อยกินไปเร็ว
ไป ไป
เร็ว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 ไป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 
ยิ้มหวาน
ยิ้มแฉ่ง
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปขี่ไป
อุ้ยลูกไปเนี่ย
เออ
ช่างช่างฮักจริง
อ่ะไปไปไป ไป เอฟ ซี วันนี้เบ๊ะเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะวันนี้ อุ้ยตื่นเต้นจังเลย เขาจะแบ่งป้าแอนกินด้วยไหมเนาะ
เพราะว่าสัญญากันแล้ว
อุ้ย ไปเร็ว ไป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 
กันค่ะ
เออ ไปไป
ไป
ไป
ไปไป
เลี้ยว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 ไป อืม ไปแล้วพี่น้อง
สวัสดี เอาป้าปูนะลูกป้าปูหน่อย
ไหว้ปู่หน่อยเออไหว้ปู่ไหว้ปู่ เดี๋ยวแม่ปีแป๊บหนึ่งแม่ปีแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาฉากนี้เอาฉากนี้โอเค โอเคนี่สวยสวยไป มา
กัน
อืม
นี
เอ่้
เรียกว่าพื้นเรียกว่าพื้น
ย โอ้วันนี้สามคันวันนี้สามคัน
เอาไปพ่อพื้นด้วยไปพ่อพื้นด้วยไป
วันนี้มารับหลานสามคันรถเลยวันนี้
ไปค่ะ
เออเอาไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอาไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ไป
มาแล้วเห็นเบ๊ะอารมณ์ดี
เออ นะ นะก็ นี่ค่ะมาเห็นเบ๊ะแล้วอารมณ์ดีเลยนะคะ เอ๊ะอยากรู้จังเลยนะเบ๊ะเซอร์ไพรส์อะไรมินน้อยเนาะ อุ้ย
อะไรนะ
เขาจะแบ่งป้าแอนกินไหมเนาะ
คุยกันว่า เราเราคุยกันแล้วว่าเราจะ
<laughs> อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นดูก็ตื่นเต้นเลยดูตื่นเต้น <laughs> เอ๊ะรุ่นสวัสดีป้าปุ๊ก่อนสวัสดีป้าปุ๊ก่อนสวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้ปุ๊ค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
จัดกัน
หลานสาวแห่งจำปาดง
ไปดูเรามีอะไรอ่ะสวัสดีเสือด้วยลูก
เอ้ยสวัสดีลุงเสือด้วยสวัสดีลุงเสือด้วยเอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
้ ย อุ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยไปดูซิมีอะไรในตู้เย็น
ดูมีอะไรก่อน
มีอะไรในตู้เย็น
ในตู้เย็นในตู้เย็น
ในตู้เย็นไปเปิดดูสิ เร็วเร็วเร็ว
อ๋อหนูเอาไม่ถึงใช่ไหม
เร็ว ตื่นเต้นจังเลย อ่ะเบะไปเบะไป เบะไปเร็ว โอ้โห มีอะไรมาฝากมีอะไรมาฝาก โอ
ปีโป้ แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวไปดูให้ตรงนี้แต่ต้องดูตรงนี้ตู้นี้ไม่ได้แช่นั้นไม่
โอ้โห เออโอ้ยมีปีโป้มีปีโป้ เพราะว่าสัญญากันไว้เมื่อเช้า
นี่ สัญญากันแล้วแต่เช้า
โอ้โห ยิ้มใหญ่เลย
เขาบอกว่า หนูอยากกินปีโป้นุ่มๆนะเบ๊ะแล้วก็อยากกินไอศครีม
เออ อ้าวอ้าวอ้าวนั่งตรงไหน
ก็เลยเดี๋ยวเบ๊บอกว่าเดี๋ยวเบ๊จะไปซื้อมารอ
นั่งตรงนี้แหละลูกนั่งตรงนี้แหละ
ขอบคุณค่าก่อนลูก
ขอบขอบคุณแบะก่อนเออ
เอาตรงไหน แกะตัวนี้แล้วนี่ล่ะแช่ไปก่อนไหม
<laughs>
โอเค
เออเอ
ว้าว้เอาเปลี่ยนชุดกันไหมลูก
ย ได้ทานสมใจแล
มันจะเปื้อนไหมมั้นจะเปื้อนเนาะ
ว เดี๋ยวมันจะเปื้อนลูก
ใช่โอเคเปลี่ยนก็ลูกเออเดี๋ยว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 ไปเอาไปเอาชุดมาให้เปลี่ยนก่อนนะ
เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
เปลี่ยนชุดก่อนค่ะแป๊บนึง
อ่านะ สิ ลุงช่างกลับมาแล้วนะคะนู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม
รองเท้ามาให้ใหม่
มิ้นทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นน่ะ ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นลูกไม่อะไรคะ
มันเป็นอะไรล่ะลูก ฮะ
ไม่
อ้าว
ไม่อะไรนะไม่ไม่จะบายมั้ง
มาแอบบายเหรอลูกไหน
<chuckles>
เดี๋ยวอันนี้แช่ไปก่อนเนาะกินทีละอันเดี๋ยวไม่สบายนะลูกนะ
อืม
ว้า
โอ้ยน่ากินจังเลย
วฮะ โอ้
ว้า
แตงโม
ว โอ้
เขาบอกอยากได้แบบอะไรนะผีเสื้อ แต่มันไม่มี
เอออร่อยอร่อยอร่อยเลยอร่อย
อ๋อไอศครีมรูปผีเสื้อเหรอ
จ้ะ
อืม
มันจะเป็นสองตัวติดกั้น
เปลี่ยนชุดแล วเปลี่ยนชุดแล้วเป็นสี
อู้อร่อยเลย
อืม
โอ้ไอศครีมแตงโม
อู
โอ้้แตงโมอร่อยอร่อยเลย
กินอย่ากินอย่ากิน
อืม
อันนี้แช่ไปก่อนเนาะ
โอ้อยากกินปีโป้จังเลยอยากกินปีโป้
เดี๋ยวแบ่งป้าแอนกับพี่เสือนะ
อ่านักเรียนมาแล้วนักเรียนกลับมาแล้ว
อยากกินปีโป้จังเลยมีปีโป้ตั้งหนึ่งถุงใหญ่แน่
นักเรียนมาแล้ว
โอ้เอ้าพี่นาเดียมาแล้ว พี่นาเดียมาแล้ว
เอ้ ยมาพร้อมกันเลยมาพร้อมกันอ้าว <chuckles> อร่อยอร่อยอร่อย
พี่มิวมาแล้ว
อืม
แบ่งพี่มิวไหม เรียกพี่มิวสิ
เอ๊ะจะแบ่งอะไรป้าแอนเนาะนี่ยืนดูนานแล้วเนี่ย
เออกวักพี่มิวแล้ว
โอ้ยืนดูนานแล้วเนี่ย
อ้าวกวักมือเรียกแล้ว
เข้าสุกยัง
อืม
เข้ากินที่ซึ่งก่อนนะในหวดนะ ที่ฝาหม้อปิดอ่ะ
อ๋อ
อย่างนั้น
กัดกินลูกอย่าเลียเดี๋ยวมันนั่นน่ะกัดเลย
ว้ายอย่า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  อย่าทำอย่างนั้นลูกกัดกัดได้อยู่กัดได้เออกัดกัด
กัดเลยกัดกิน กัดกินเลย
อืม
มันเย็น
อืม
โอ้มันเย็น
เอออย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นลูกเออกัดกัดลูกกัด
กัดเลยกัดเลย
กัดงับ โอ้โหโอ้ยแตงโมหล่นเลย
ตุ้ยว้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกัดไหมกัดไหม กัดไหมลูก อืมอร่อยไหมคะ อะไร
อ้าว
เอ้า
ดูเสียง
เสียงเป็นอะไร
เสียงเป็นไร
ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นอ่ะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
เอ้าทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ หืม
เออเป็นไรอ่ะ
หนูเป็นอะไรทำไมเสียงแบบนี้อ่ะ
โอ้ป้าซื้ออะไรมาเต็มเลยไปรับป้าหน่อยแล้ว
โอ้
แม่พี่
รับป้าลง
รับป้าหน่อยรับป้าหน่อย
แกงเห็ด
โอ้ ป้าซื้อเห็ดมาเต็มเลยสวัสดีค่ะลูก โอ้โห
สวัสดีป้ายังเหรอลูกน้อยสวัสดีป้าก่อนค่ะ
สวัสดีป้ายัง โอ้โห โอ้ยสวัสดีป้าแตนสวยมากเลย
ว่ารับตาสั่งเนี่ยอ่า
เดี๋ยวป้าป้าป้ามาฟังเสียงเขาหน่อยเร็ว มาฟังเสียงเขาหน่อย
เสียงเป็นไรอ่ะ
เร็ว
ไม่รู้เสีย
เร็วเร็วเสียงเสียงหายไปไหนไม่รู้
ฮะเสียงเสียงเป็นอะไรอ่ะ เสียงได้ไงคะ เสียงเสียงหายเลยค่ะกินเลยค่ะ
สงสัยวันนั้นสระผมเยอะไปหน่อยมั้ง <chuckles> เสียงหาย
ค่ะ เสียงเป็นอย่างนี้นะกินไอติมอยู่นะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเอฟซี ทุกท่านมากค่ะ